ทีแรกได้กัน
M200พอแล้ว
เออไม่ต้องเอากันนะ ไปละ
พี่จะไปไหนเนี่ย
ฮะเปล่าอ่ะพี่03เข้ามาเดี๋ยวผมไปเอาที่ safe zone ให้มาเอาไปฟรีเลย
ผมไปด้วยผมไปด้วย
โอเค
เอา AK มาให้ผมด้วยนะครับ AKM อ่ะ
โอเคพี่03มาพี่03ฮัลโหล พี่
ครับผม
มาเดี๋ยวผมพาไปเอาเร็ว
ครับ เนี่ยเขาแย่งผมขึ้นแล้วอะ
เอาตาย
ไปไม่ได้แล้วอะ
เฮ้ยลงคนนึงเนี่ยเรามาเดี๋ยวเราเอาของมาแจกทุกคนเลย ลงคนนึงเนี่ยแชทลงก่อนในแชท นัดลงก่อนไอ้นัด
เนี่ยเขาไม่ยอมลงอะผมไปไม่ได้อะแต่มัน
อ่า
แล้วผมนะ ผีลุมฆ่าผมเต็มเลยเนี่ย
ทำไมนายไม่ไปแล้วก็เนี่ยมันง่ายกว่าเยอะเลยนะ
<laughs> ไอ้ยี่แม่งทักแม่งทัก
ผมบอกให้นะของในเกมนี้ไม่มีอันไหนที่เกิน500 บาทอะยกเว้นปืนสไนแกน7กระบอกในเซิร์ฟอะ
ใช่เหรอ
มีทั้งเซิร์ฟอะ7กระบอกราคา3,000
โอ้
หายากมากอะ
3,000เหรอ
ผมไม่มีหรอก
มีกี่กระบอกนะ
ผมไม่มี ผมไม่กล้าซื้อหรอกไม่สัก
ไม่ทั้งเซิร์ฟมีกี่กระบอกนะ
ทั้งเซิร์ฟอะมี7กระบอก
เราอยากได้
ทั้งของเซิร์ฟเนี้ย
นายหามาให้หมดเลยได้ไหมเดี๋ยวเราจะซื้อหมดเลย
หาอะไรอ่ะ
สไนแคน
จะบ้าเหรอผมไม่มีตังค์
นายไปหามาผมให้10,000
ไม่มันเป็นพ่อค้า บ้าเหรอ แดกหนมดีกว่า เลือดกระแดงแล้วอ่ะ นายจะไปไหนอ่ะ
safe zone ไง
safe zone ไม่ไป safe zone ขวา safe zone ล่างอ่ะ
อ้าวมีด้วยเหรอเนี่ยผมกำลังจะไป safe zone
นี่แบบผมขับเองนาย
safe zone บนเนี่ย
จอดเลยเดี๋ยวผมขับเอง
พี่ไป safe zone ล่างอะพี่
นายเหรอ
safe zone ล่างใกล้กว่า safe
อ๋อ
เดี๋ยวผมขับเอง
zone บน
โอเคโอเค
จอด
อ๋อเห็นแล้วไป จะทำไงให้รถมันพังอะ
นายผมว่ารถจะพัง แล้วผมไปไม่ถึง safe zone เลย ให้ผมขับเถอะ
เชื่อใจเราเหอะนาย
โอ้นาย ถ้านั้นนายขับตามถนนได้ไหม ถนนเขามีนะนายไม่ขับตามถนนนะ
โอเคโอเคโอเค เอาเราก่อนจะมาเล่นเราขับวิบากมาก่อนอ๋อเออว่ะ
นั่นในถนน ผมกลัวไปได้ไม่ได้ดิ จะถึงไหมเนี่ยนาย จะถึงไหมเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวถ้างั้น ให้เราขับเถอะ รถจะพังแล้วเนี่ย
อ๋อโอเค
โอ้นายนาย
ฮะ
นายนายให้เราขับเถอะนาย
อะไรอะไร
นายผมว่าไปไม่ถึงหรอกผมว่าไปไม่ถึงจริงๆนั่นแหละ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอพี่ซ่อมก่อนไหมซ่อมก่อนพี่ซ่อมก่อนมา
โอเคโอเค
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
มีว่ามีกล่องวะ
จอดจอดจอดซ่อมก่อนจอดจอดซ่อมก่อนจอดซ่อมก่อน จอดซ่อมก่อนนาย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยปุ่มค้าง
พี่อย่าขับดิพี่อย่าขับ
ซ่อมก่อน
ปุ่ม
ดิเฮ้ย
เดี๋ยวนายเดี๋ยวรถพัง
ปุ่มค้าง
โอ้โหพี่ไม่เกรียนเลย
เฮ้ยปุ่มค้างไอ้เหี้ย
เพราะอะไรนายผมอยากรู้เพราะอะไร
ไม่รู้ว่าเขาเป็นโอ้ โห
โอ้ยพี่ โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหแม่งพี่โคตรเกรียนเลยว่ะอะไรวะ
เออพี่เกรียนมากเลยพี่พาผมมาฆ่าหรือเปล่าเนี่ย
ไหวแล้ว ไปไปย้ายย้าย